สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ก็มาพบกับยายจ่อยอีกแล้วโอ้โหตัน <laughs> เฮ้ยยายจ่อยห่อมานะดู <laughs> เสื้อข้างในก็ใช่ <laughs> หนาวค่ะ เย็นฝนมันตกมันเพิ่งหยุดเนาะพี่น้องโอเคนะคะ วันนี้เนาะก็มาพบกับยายจ่อยนะคะยายจ่อยพาลงสวนนี้แล้วนะคะเนาะหลังจากฝนมันหยุดเนาะอ่าพวกเอ่อน้องหอยทากน้อยกินผักนะกระจุย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะพี่น้องเดี๋ยวเราปลูกซ่อมแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยข้าวโพดข้าวโพดที่ยายจ่อยปลูกไว้เนาะสามวันแล้วนะคะ พอปลูกเสร็จปุ๊บไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วค่ะฝนตกนะคะ ฝนตกก็เลยรีบกลับบ้านเนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปตอนปลูกนะคะ โอเค เรามาถ่ายคลิปกันตอนเอ่อใส่ปุ๋ยกันแล้วกันไปดูข้าวโพดของยายจ่อยกันดีกว่าค่ะนะคะ นี่นะคะ ดูดูน้องน้อยของยายจ่อยทำนี่อุตส่าห์ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงอย่างดี แต่เธอเธอเธอดูนะดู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  ดูเธอทรยศฉันได้ นี่นะคะ พี่น้องดูนะดูดูเธอช่างหน้าไม่อาย เธอกินของฉันหมดเลยนะ เฮ้ยนี่เลย เป็นความนะ นี่เธอก็กินแหว่งแหว่งนี่ค่ะนี่คาหนังคาเขาเลยเห็นไหม นี่เลยต้องจัดการต้องรีบจัดการเสียแล้วโอ้ยเนาะฮะ อ่ะอ่ะ ตาวิเศษเห็นนะเธอ เธอเอ้ย นะเธอจะไปกินสตรอเบอรี่ของฉันนะ นี่นะคะ พี่น้อง ยายจ่อยก็ได้ปลูกสตรอเบอรี่เอาไว้นะแต่มันก็คงจะไม่รอดไม่พ้น อ่า น้องๆนะ <laughs> นี่เธอเดินง่ายง่ายง่ายๆนะคะเอ้ยนี่เลยพอฝนหยุดตกปุ๊บยายจ่อยก็ต้องรีบมาดูอย่างนี้แล้วค่ะนะคะน้องๆนี่เธอร้ายจริงๆร้ายบริสุทธิ์นะคะ พี่น้องเดี๋ยวต้องจัดการนะคะเก็บเก็บเธอเอาไปก่อนนะเอาไปไว้ในที่ที่เธอควรจะอยู่ไม่ได้ไม่ได้ยอมไม่ได้เลยนะพี่น้องนี้นะอ่ะ นี่นะคะ พี่น้องผลงานนะคะ ข้าวโพดข้าวโพดของยายจ่อยปลูกแล้วเรียบร้อยนะคะปลูกปุ๊บฝนตกสามวันสามคืนนะคะแต่น้องๆก็ยังอยู่สบายดีนะพี่น้องเดี๋ยวรอนะรอให้แดดออกสักนิดนึง แล้วยายจ่อยก็จะทำการนะคะใส่ปุ๋ยแล้วก็พรวนดินโอบกกเนาะ น้องสบายดีนะคะแข็งแรง สวยงามพระรามเก้านะ ส่วนแปลงนี้เนาะยังไม่เต็มนะคะยังไม่เต็มยังแหว่งแหว่งอยู่ ก็ยังรออยู่นะคะรอเดี๋ยวอาอาจจะหยอดอีกรุ่นหนึ่งนะใช้หยอดเม็ดเอาเลยช่วงหน้าร้อนนะพี่น้องเพราะว่าไอ้หนอนเส้นด้ายใต้พื้นดินน่ะ ก็จะไม่ค่อยมีละแต่ตอนนี้อากาศมันยังเย็นอยู่นะคะสิบองศาสิบเอ็ดองศาอยู่เนาะพี่น้องนะ นี่เลย กับผลงาน นี้นะ อุ้ย สวยงามจริงๆนะ นะคะพี่น้องค่ะเนาะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจของยายจ่อยวันนี้เนาะใส่ปุ๋ยข้าวโพดแล้วก็ปลูกผักสลัดซ่อมนะคะ ซ่อมที่น้องชนักแค่น่ะน้องหอยทากมันกินไปนะ <laughs> ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ปุ๋ยพรวนดินโอ้ยทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ วันนี้สำหรับวันนี้เนาะก็คาดว่าคืนนี้น่าจะฝนตกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเอาไว้เนาะส่วน น้องหอยทากน้อยใช่ไหมคือผักสลัดเนี่ยที่ยายจ่อยปลูกซ่อมวันนี้นะก็คือเป็นรอบที่สามแล้วนะน้องก็กินเกลี้ยงกินเกลี้ยงนะคะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรก็ปลูกซ่อมปลูกซ่อมนะคะเนาะอืมก็แบ่งๆกันกินไปนะคะ อันที่เขากินก็กินไปเนาะพี่น้องค่ะเนาะสำหรับยายจ่อยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านในวันนี้นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ พี่น้องค่ะฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะคะเนาะแล้วยายจ่อยจะตามกลับนะคะ ส่งกำลังแรงใจให้กับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้จะขอจบไปก่อนนะคะ พี่น้องค่ะบ๊ายบาย